สวัสดีครับ วันนี้จะมา สอนวิธีถอดใบพัดนะครับ เครื่องซักผ้าซัมซุง ก็ ใช้ไขควง แบนนะครับ งัดตามร่องเบาๆ แล้วก็ดึงออกนะครับ แล้วก็จะมีน็อต ใช้บล็อกตัวทีก็ได้ครับ ถ้าไม่แน่นนะครับ ประมาณเบอร์แปดนะครับ ถ้ามันไม่แน่นก็ถอดใช้ตัวทีก็ได้ แล้วก็ใช้จับนิดนึง จับตรงจาน ตรงจานแล้วก็หมุนมือเดียว ถ้ามันแน่นเกินก็ต้อง ขึ้นไปเหยียบในเครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็หมุน ถ้าแน่นเกินไปอีกก็ต้องใช้บล็อกไฟฟ้านะครับ แต่นี่ผมขันเองครับ ถอดประจำ จะไม่หมุนแน่น ก็ดูเศษตกค้างว่ามีอะไรสกปรก ค่อยๆถอดสัก สองสาม เดือนถอดครั้งนะครับ เช็คดูประจำ ถอดเสร็จแล้วนะครับ ดึงฝาออกมาเลยครับ ใช้มือดึงนะครับ ถ้าของยังใหม่อยู่มันจะดึงง่าย หรือว่าถ้าเราถอดประจำมันก็จะดึงง่ายนะครับ ไม่ต้องใช้อะไรเสริม พอถอดเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ดึงฝาได้เลยครับ ดึงง่าย อันนี้ผมดึงง่ายนะครับ ของซัมซุงน่าจะดึงง่ายนะ ไม่น่าจะยาก แต่ถ้าทิ้งไว้นานก็ไม่แน่เหมือนกัน อาจจะฝืด แต่ไอตัวน็อตที่เป็นตรงถังนะครับ เราต้องซื้อเครื่องมือที่เป็น เบอร์ประมาณ สามสิบหก หรือ สามสิบแปด มาถอดนะครับ ผมเพิ่งเปลี่ยนไปถอดยาก ผมต้องใช้ เครื่องเจียมาเจียนน็อตหัวออก แล้วก็ใช้สเปรย์ฉีด แล้วก็ใช้ ที่ขันนะครับ เอาค้อนตอก โอ้โห แข็งมากกว่าจะออก ใช้เวลานาน แล้วผมก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่เนี่ย คือสนิมแล้ว แต่ว่าผมหมุนไม่แน่นนะ หมุนแบบให้พอตึง อันนี้ผมก็ฉีดเผื่อ เผื่ออนาคตอาจจะถอดนะครับ เผื่อมอเตอร์เสียอะไรเงี้ย มอเตอร์เฟืองเสีย มันจะได้ถอดง่าย ถอดมาดูแล้วก็ไม่มีอะไรอุดตันครับ คืออันนี้ถอดให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปถอดเฟืองกัน วิธีการถอดเฟือง โอเคครับ มาถึงวิธีการถอดเฟือง อันนี้เฟืองใหม่นะครับ ที่ผมซื้อมา ด้านบนมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านบนจะเป็นอย่างนี้นะ ด้านท้ายก็จะเป็นเห็นเฟือง ด้านบนก็คือที่เราต้องตอก ตอกออก ตอกให้หลุดออกนะครับ นี่ดูดูด้านท้าย อันนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วนะ นี่ผมซื้อมาสอง สองตัว ตอกเข้าไปไม่สุดนะครับ แต่ว่ามันก็ใส่เฟืองได้ เกือบสุดอะ ผมก็ตอกไปเกือบสุด ผมก็ได้แค่นั้นแหละ กลัว กลัวฝามแตก หาไขควงแบนตอกด้านข้างนะครับ หรือว่าที่เป็นสิ่วแบบผมก็ได้ ที่ปลายแหลมแต่ว่าตรงกลางจะแบบ มันจะล็อกติดนะครับ สิ่วหัวแหลมๆแต่ตรงกลางจะล็อกติดมันจะเข้ารู พอเข้ารูพอดีปุ๊บเวลาตอกมันก็ จะหลุดง่าย ถ้าหาที่ ไขควงหรืออะไรมันรวมกันไปก็จะตอกไม่ได้ ต้องหาตอกแบนๆก็ได้ ไขควงแบน อันนี้ผมใช้สิ่วแหลมๆนะครับ เนี่ยออกแล้ว เพราะมันจะล็อกอยู่ ล็อกตรงกลางอยู่ ถ้าไม่มีก็หาไขควงแบนตอกด้านข้าง ที่ไม่ใช่รูนะครับ ตอกตอนด้านข้าง ค่อยๆตอกไปทีละนิดทีละนิดไม่ต้องออกแรงมาก ฉีดสเปรย์ก็ได้ ถ้าสมมุติกลัวไม่ออกก็ฉีดสเปรย์หล่อลื่น อันนี้ออกแล้วแต่ว่า <laughs> ไอตัวเหล็กมันล็อก ไม่เป็นไร อันนี้ผมตอกให้ดูครับ แล้วใส่เข้าก็เหมือนเดิม แล้วก็ใส่เข้าตามตามล็อกของมัน แล้วก็ใช้ค้อนตอก อ้าว ดึงไม่ออกแล้วเฮ้ย แน่นเกิน อ่ะ ออกแล้วนะครับ หลุดแล้ว ต่อมาวิธีการใส่เข้า ก็หันด้าน คว่ำนะครับ แล้วก็ เข้าไปเหมือนเดิม แต่ให้ตามล็อก มันจะมีล็อกของมันอยู่ ตามร่องมันอยู่ ให้เข้าตามล็อก แล้วก็ใช้ค้อน ตอกนะครับ แต่ถ้ากลัวเฟืองมันบิ่นก็หาอะไรมารองก็ได้ รองนิ่มๆ แล้วก็ตอกเข้าไป ผมก็ใช้ค้อนตอกเนี่ยเบาๆ ตอกเลยไม่รองละ ไม่ต้องตอกแรงครับ ค่อยๆตอกเนี่ยมันก็จะเข้าของมันเอง สุดแค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ ไม่ต้องไปฝืน แต่เอาให้เกือบสุดอะไม่ต้องสุดก็ได้ เอาให้เกือบสุด ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ เข้าเกือบสุดแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ ไปใส่เหมือนเดิม อีกหน่อยอีกหน่อย โอเค ก็เรียบร้อยแล้วครับ ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะมี วิธีการอะไรดีๆ มาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ